เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับประจำวันอาทิตย์กันอีกแล้วนั่นเองนะก็ในวันอาทิตย์นี้นะครับผมก็จะจัด สิบ เกมมือถือที่จะมีแต่เกมเทพๆภาพกราฟิกสูงๆเอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะก็ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่จะกินสเปคหน่อยๆเนาะสำหรับใครที่แบบมือถือสเปคต่ำระดับกลางเนี่ยก็อาจจะเล่นไม่ได้หรือว่าอาจจะปรับ low เล่นได้อยู่ แต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการหาเกมสเปคสูงเล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับว่าจะมีเกมไหนน่าเล่นกันบ้างเนาะโอเคเนาะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนะครับเนาะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
You're golden. Eh, eh, you're golden.
เราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกที่เป็นเกมเทพๆกราฟิกหนักๆนั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Cyberpunk ศูนย์สอง นั่นเองนะครับก็คือเป็นเกมที่ทางแฟนเกมเขาพัฒนาขึ้นมานะครับมันจะออกแนว Cyberpunk Cyberpunk หน่อยนั่นเองนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบเห็นเกมแนว Cyberpunk ใน พี ซี แล้วก็อยากหาเกมในมือถือเล่นอยู่เนี่ยก็คือเกมนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆภาพกราฟิกในตัวเกมนี้ถือว่าแบบสวยมากๆเลยนะคือแบบแสงสีอะไรต่างๆก็มีภาพที่น่าจะสวยมากๆเลยเนาะโอเคนะก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นกันได้นะสำหรับเกมนี้นะครับจะไม่มีใน Play Store นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชมไปเล่นกันนะภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับแล้วก็ไปลองเล่นกันดูได้นะ
Me, hold my hand in the darkness.
เกมที่สองเนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเกมแนวแอคชั่นแล้วก็อยากหาเกมที่มีภาพกราฟิกหนักๆภาพสวยๆเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้ดูได้เนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า ทรี ดี ซี ทรี นั่นเองหรือว่า The Dead Zone ทรี นั่นเองนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผสมเนื้อเรื่องเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับที่จะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนคนหนึ่งที่เขาเนี่ยไปอยู่ในโซนอันตรายนะครับที่เราเนี่ยต้องไปต่อสู้กับเผ่ากลายพันธุ์กระหายเลือดนะครับเนาะแล้วเราเนี่ยก็ต้องทำภารกิจต่างๆก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีเรื่องราวต่างๆให้เราไปเล่นกันค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายภาพมาในเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะก็ไปลองเล่นกันดูได้นะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีอะไรต่างๆให้เราไปเล่นกันนะครับเนาะ
You're golden.
Yeah, you're golden.
เกมที่สามเนี่ยก็จะเอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวหุ่นยนต์นะครับแล้วก็อยากหาเกมแนวหุ่นยนต์ที่มีภาพกราฟิกแนวสวยๆแล้วก็มีอะไรต่างๆให้เราทำเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Astracraft นั่นเองนะสำหรับเกมนี้จะพัฒนาโดยค่าย NetEase นั่นเองนะครับแล้วสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นแนวขี่หุ่นยนต์ยิงกันที่หุ่นยนต์ของเราเนี่ยสามารถตกแต่งตามที่เราชอบได้นั่นเองนะครับแล้วก็ภาพในตัวเกมนี้ก็เป็นภาพที่น่าจะสวยมากๆเลยนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะมีอะไรต่างๆให้เราทำค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับการสร้างหุ่นยนต์หรือว่าสร้างอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถสร้างได้ตามใจชอบเลยนะคือแบบเราจะ create แบบไหนจะทำแบบไหนก็ได้ทั้งอาวุธปืนต่างๆหรือว่าโล่หรือว่ากระสุนอะไรต่างๆเราสามารถเลือกได้ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายมีโหมดต่างๆให้เราไปเล่นกันด้วยนะครับเนาะภาพมาในการเล่นเกมนี้เป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับเกมที่สี่เนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวยิงปืนแล้วก็อยากหาเกมแนวยิงปืนใหม่ๆแล้วก็มีภาพกราฟิกสวยๆเล่นอยู่เนี่ยคือสามารถไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า War After นั่นเองนะเกม War After เนี่ยจะเป็นเกมแนวยิงปืนหรือว่าแนว shooting ที่จะมีภาพกราฟิกที่สวยแล้วก็จะมีโหมดต่างๆให้เราไปเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายจะมีอาวุธต่างๆให้เราเลือกเล่นกัน เยอะแยะมากมายก็อย่างเช่นพวก อาวุธปืนลูกซองไปจนถึงอาวุธปืนไรเฟิลหรือว่าปืน sniper เลยทีเดียวนะครับก็จะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็สามารถปรับแต่งอาวุธได้ตามใจชอบเลยเราสามารถปรับแต่งอาวุธปรับแต่งตัวละครของเราได้ตามใจชอบเลยทีเดียวภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมอง บุคคลที่หนึ่งภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะ เราก็มาอยู่สำหรับเกมครึ่งทางที่เรียบร้อยหรือว่าเกมอันดับที่ห้ากันที่เรียบร้อยเนาะสำหรับเกมอันดับที่ห้าเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวยิงซอมบี้แล้วก็อยากหาเกมแนวซอมบี้ภาพกราฟิกหนักๆเล่นอยู่เนี่ยไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dead Lester นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้ผ่านด่านเป็น wave ๆไปนั่นเองนะครับก็ในแต่ละ wave นะครับก็จะมีความยากแตกต่างกันไปของพวกซอมบี้เมื่อเราเข้า wave ใหม่เราสามารถซื้อปืนได้ใน wave wave นั้นๆได้เลยนะครับอาวุธปืนเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเล่นเลยทีเดียวสามารถไปลองเล่นกันดูได้นะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกอยู่เหมือนกันแล้วก็จะมีภาพที่ค่อนข้างสวยมากๆนะครับภาพมาในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นกันดูได้นะ เกมที่หกเนี่ยที่ชอบเล่นเกมแนว อาร์ พี จี แล้วก็อยากหาเกมแนว อาร์ พี จี เล่นอยู่เนี่ยคือมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Action อาร์ พี จี Game Sample นั่นเองนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่สร้างขึ้นโดย Unreal Engine โฟร์ เลยนะครับคือภาพเนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสวยมากๆเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เล่นผ่านด่านเป็น wave ๆไปเนาะแล้วเราเนี่ยสามารถเลือกใช้อาวุธต่างๆได้นะครับแล้วก็สามารถใช้สกง skill ได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็การผ่านด่านในแต่ละ wave เนี่ยก็จะมีความยากแตกต่างกันไปด้วยนะคือปีศาจมันจะมีความเก่งขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะครับภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนั่นเองก็เข้ามาลองเล่นกันดูได้นะ ก็มาอยู่สำหรับเกมที่เจ็ดนะเกมที่เจ็ดเนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนว Open World แล้วก็ยังหาเกมแนว Open World เล่นอยู่เนี่ยคือไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Miss School Quest นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยจะไปอยู่ในยุค สามพันยี่สิบ นะครับที่โลกของเราเนี่ยเต็มไปด้วยหุ่นยนต์นะครับแล้วเกิดหุ่นยนต์ต่อต้านมนุษย์นั่นเองนะครับเราเนี่ยก็ต้องไปช่วยกอบกู้เมือง Alpha Code มาจากหุ่นยนต์ให้ได้เลยนะครับเนาะก็เกมนี้นะครับก็จะมีภารกิจต่างๆให้เราไปเล่นกันมากมายเลยทีเดียวภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับไปลองเล่นดูได้นะ เกมที่แปดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Samurai Jack นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะรับบทเป็น Samurai Jack นั่นเองนะครับที่คอยต่อสู้กับศัตรู ผู้ร้ายนั่นเองนะครับก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port ลงมาจากการ์ตูนนะครับคือทุกคนเนี่ยน่าจะเคยดูเรื่องของ Samurai Jack มาแล้วนะครับหลายคนอาจจะไม่เคยดูหลายคนจะเคยดูมาแล้วนะครับก็เป็นเนื้อเรื่องเหมือนกันเลยนะครับกับการ์ตูน Samurai Jack นั่นเองนะครับก็ในตัวเกมเนี่ย Action อาร์ พี จี ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราไปเล่นกันด้วยนั่นเองนะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเล่นกันได้ภาพก็สวยโอเคแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีให้โหลดใน Android นะครับมีเฉพาะ iOS เท่านั้นนั่นเองนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับเนาะ นะสำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวยิงที่เป็นแนวคาวบอยเล่นอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dirty Revolver นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวคาวบอยยิงกันผ่านด่านไปเรื่อยนั่นเองนะครับก็ในด่านเกมนี้นะครับจะมีอยู่สี่เมืองให้เราไปเล่นกันนะครับในแต่ละเมืองเนี่ยก็จะมีด่านย่อยลงมาอีกคือแบบค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้วก็จะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราไปเล่นกันด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีสภาพอากาศด้วยนะจะมีหิมะตกแดดพายุฝนนะครับก็มีเช่นเดียวกันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนั่นเองนะ เราก็มาอยู่สำหรับเกมสุดท้ายกันนะครับสำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Operation Virus นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว shooting นั่นเองนะครับแต่ว่าเกมแนว shooting เนี่ยจะไม่ได้ยิงคนนะจะเป็นการยิงไวรัสแทนนั่นเองนะครับหรือว่าเราเนี่ยจะยิงเชื้อโรคแทนนั่นเองในเกมนี้นะครับจะไม่มีภารกิจอะไรมากคือเราเนี่ยจะยิงแค่ไวรัสนะฮะกำจัดไวรัสให้หมดไปเลยนะครับเกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบภาพก็น่าจะแบบกินกราฟิกมากๆเลยนะฮะคือมือถือสเปคต่ำเนี่ยมันอาจจะเล่นไม่ได้หรือว่าอาจจะปรับได้แค่ low นะครับเนาะภาพในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ไปลองเล่นกันดูได้นะ ก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกมมือถือระดับเทพแล้วก็กราฟิกสูงๆนะก็สำหรับใครที่ชอบแนวกราฟิกสูงแล้วก็เกมเทพๆเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม